สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากเครดิตเพจผู้แปล กีวีมังงะสบายสบาย ฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะทุกคน ฝึบ หลังเวที ฉันเห็นเธอสมัครสาขาดนตรีพื้นเมืองใช่ไหม เต็มที่นะ มั่นใจหน่อย <laughs> ฉันมั่นใจอยู่แล้วนะ ฉันคิดว่าการเล่นพิณชนิดนี้ มันเป็นศิลปะขั้นสูงเลยนะ แต่เธอเอามาเล่นเพลงพื้นเมืองแบบนี้นะมันทำให้เสียราคามากเลยรู้ไหม รอให้นางแสดงก่อนสิ ยังไงคณะกรรมการก็ไม่น่าจะสนใจนางอยู่แล้วล่ะนะ ฮึม น้อยแน่ ฉันจะไปสั่งสอนพวกเธอเดี๋ยวนี้แหละ อย่าไปสนใจเลย การสัมภาษณ์กำลังจะเริ่มแล้ว เราต้องทำสมาธิก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะตื่นเต้นแย่เลยนะ ฝึบ เหวินซี เธอไม่มีทางจะมาอยู่ระดับเดียวกับพวกเราได้หรอกนะ หืม เธอไม่มีเงิน ยังไงเธอก็เข้าเรียนมหาลัยไม่ได้แน่นอน ใช่แล้ว ต้องทำให้เธอไม่ได้เงิน2 ล้านนั่น เฮ้ย ที่จริงแล้วฉันเป็นห่วงเหวินซีมากเลยนะ ช่วงนี้เธออารมณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ วันก่อนก็เป็นระเบิดลงที่บ้าน แถมยังไปให้คุณลุงเหวินชดใช้เงินให้เธอ2 ล้านอีก เธอแย่จริงๆ หืม คือ แต่ฉันไม่ได้หมายความว่าเธอเป็นคนไม่ดีนะ ฉันแค่เป็นห่วงลุงเหวินที่โดนเธอมาขอเงินแบบนั้นน่ะ เหวินซีชอบนายมากขนาดนั้น นายช่วยไปพูดกับเธอให้หน่อยสิ ถ้าคนที่เธอชอบไปพูดกับเธอให้เธอยอมยกเลิกเงินนั่น เธอคงไม่ยอมแน่ นั่นคือพ่อของเธอนะ ถ้าเธอจะเอาเงินจากพ่อตัวเอง ก็ไม่ผิดสักหน่อย เอ๊ะ นี่เขาช่วยออกหน้าแทนเหวินซีงั้นเหรอ ฝึบ ฝึบ นอบน้อม ฝึบ ฝึบ ฮ่าฮ่าหนูทำได้ดีมากเลยนะ ลุงภูมิใจในตัวหนูมาก <laughs> ขอบคุณค่ะคุณลุงเหวิน ฝึบ สู้ต่อไปนะลูก ค่ะหนูจะพยายามนะคะ เอ๊ะ เหวินเจี้ยนหมิงนี่ดูใส่ใจยายลูกติดนั่งจังเลยเนาะ เธออย่าไปใส่ใจพวกเขาเลย เฮ้ย เขาเป็นแบบนี้มานานแล้วล่ะ จนฉันเริ่มชินแล้ว ฉันจะไม่เป็นอะไรทั้งนั้น ลุงเหวินเขาเตรียมดอกไม้มาให้เธอด้วยนะ เธอไม่ต้องกังวลหรอกนะ <laughs> ฝึบ ฝึบ สวัสดีคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่านค่ะ ฉันชื่อเหวินซี วันนี้ฉันจะทำการแสดงในเพลงผู้ชนะ10ทิศค่ะ ครับ เริ่มแสดงได้เลย ฝึบ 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 ฮะ ไม่คิดเลยว่าจะทรงพลังอย่างนี้ พลังในร่างเล็กของเธอช่างแข็งแกร่งจริงๆ ว้าว เธอเล่นได้เพราะมากๆเลยนะ ซีซีเธอยังมีอะไรอีกไหมที่ฉันยังไม่รู้ เธอเล่นเพลงนี้ดีจนทำให้คนฟัง เหมือนเรากับว่าอยู่ในสนามจริงเลย ฮะ inner ดีมากแถมยังเล่นได้ทรงพลังอีก สาวน้อยคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆเฮ้ย ฝึบ เชอะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ ฟู่หนานหลี่นี่ เขามาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ฝึบ เธอเล่นได้ดีมากเลยนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ฝึบ จากไปอย่างรวดเร็ว เอ๊ะ คนที่เอาดอกไม้มาให้เหวินซี นั่นเป็นใครกัน ทั้งสูงทั้งหล่อเลย ว้ายแก นั่นดาราหรือเปล่านะ ดูเหมือนจะเป็นคนที่มีเงินด้วยล่ะ ฉันก็ว่างั้นแหละ เชอะ คนอย่างเหวินซีเนี่ยนะ จะรู้จักคนรวยอย่างนั้น อยู่กันคนละโลกเลยมั้ง เดี๋ยวผมไปรอที่หน้ามอนะ ถ้าเสร็จแล้วค่อยไปหาผมล่ะ <laughs> โอเคค่ะ คำพูดที่ให้กำลังใจพวกนี้ไม่คิดเลยว่าจะมีคนพูดกับฉันด้วย ดีจังเลย ได้ยินมาว่าครั้งนี้มีผู้เข้ารอบ5 คน ตื่นเต้นจัง ครั้งนี้มีคนเข้าร่วมสัมภาษณ์ทั้งหมด 12 คน งั้นก็แปลว่าโดนคัดออกครึ่งหนึ่งเลยละสิ เฮ้ย ก็ใช่นะสิ อาจารย์ประกาศผลคะแนนแล้วทุกคน รีบนั่งลงเดี๋ยวนี้ คนที่ได้รับ A ถึงจะได้รับการคัดเลือกระดับ C ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ระดับ B พยายามต่ออีกหน่อยนะคะ ครั้งนี้เสียใจด้วยเหมือนกันค่ะ เอ๊ะ ระดับ B ก็ไม่ผ่านงั้นเหรอ ครั้งนี้การคัดเลือกแบบเข้มงวดมากเลยแฮะ ว้าว อย่าเหยียนได้ระดับ S เลยเหรอ ทักษะด้านไวโอลินของเขาผ่านไปถึงระดับ 9 แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจึงผ่านการคัดเลือกได้ง่ายๆเลย ว้าย น่าอิจฉาจังเลย ฉันนึกว่าตัวเองจะได้ S อีก เอ๊ะ ฉันก็ได้ A เหมือนกันนะ ยังไงระดับ A ก็เข้าได้อยู่แล้วนะ ดีใจหน่อยสิ ไม่คิดเลยว่าปีนี้จะคัดเลือกโหดขนาดนี้นะ เฮ้ย ยังดีนะที่ฉันเลือกมหาลัยดนตรีกังเฉินกับซินไห่เอาไว้เผื่อ เธอเล่นกู่เจิงได้เพราะมากเลยนะ เธอเข้าได้อยู่แล้วแหละ อย่าเพิ่งท้อสิ เหวินซีทายสิว่า เธอได้คะแนนระดับไหน เออ ฉันว่าฉันเล่นได้ดีมากเลยนะคะ น่าจะได้ระดับ S ค่ะ ขนาดฉันยังได้ A เลย ซีซีจะต้องได้ระดับ S แน่นอน ใจขนาดนั้นเธอลองเปิดดูเองเถอะ ระดับ B อยู่แล้วต้อง B แน่แน่ นี่หล่อนกล้าหวังว่าตัวเองจะได้ระดับ S เชียวงั้นเหรอ ตลกจริงๆ S สิต้องได้ S ฟึบ ว้าว เก่งมากเลยเพื่อนของฉัน ยินดีด้วยนะเหวินซี ในอนาคตจะมีการฟื้นฟูดนตรีพื้นบ้าน คงต้องพึ่งเธอแล้วล่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ หนูจะไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวังแน่นอนค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย นี่หล่อนเล่นเพลงพื้นบ้านที่ไม่มีคุณค่าแบบนั้น แต่กลับได้ระดับ S เนี่ยนะ เธอต้องติดสินบนกรรมการแน่นอน ชิ น้อย ฟึบ อาจารย์รับรองเรียบร้อยแล้ว น้อย น่าโมโหจริงๆ <laughs> อย่าร้องไห้ไปนะ ไม่งั้นจะแปลว่า เธอเล่นได้ดีไม่เท่าฉัน ฟึบ ได้ระดับ S เลยนะ ในอนาคตจะมีการฟื้นฟูดนตรีพื้นบ้าน คงต้องพึ่งเธอแล้วล่ะ <laughs> พอได้แล้วนะ ฟึบ คว้าหมับ เหวินซี เอ๊ะ ทำไมเธอถึงไม่รักตัวเองบ้าง อย่าเหยียน ฟังฉันอธิบายก่อนนะ ฉันไม่เคยมีแฟน ไม่เคยมีชีวิตที่เลือกอะไรเองได้เลย แล้วก็ไม่เคยทำเรื่องที่ทำให้ตัวเองเสื่อมเสียด้วย ขนาดมือของผู้ชาย ฉันยังไม่เคยจับมาก่อนเลยด้วย เพี้ย ปล่อยฉัน ฟึบสะบัด ฮะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายด้วย ที่เธอทำตัวแบบนี้ เพราะเห็นว่าเขามีเงินใช่ไหมล่ะ เออซีซี <laughs> วางใจเถอะ เรื่องแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฮะ น้อย เคลง ฟึบ เอ๊ะ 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 เขาก็คือกัปตันฟู่นี่เอง เอาละดูจากท่าทางของกัปตันฟู่แล้ว เธอต้องรีบหน่อยแล้วนะ ไปกัน ฉันจะแนะนำให้รู้จักนะ เอ๊ะ ฉันพาเพื่อนมาแนะนำให้รู้จักนะคะ เธอคือเพื่อนสนิทของฉันเองค่ะ เธอชื่อ ลู่โยโย่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณฟู่ ฉันได้ยินซีซีพูดถึงคุณอยู่บ่อยๆนะคะ สวัสดี เย้ย งั้นฉันไม่รบกวนดีกว่า ขอตัวก่อนนะ มาผมถือให้ คุณขึ้นรถเถอะ <laughs> โอเคค่ะ เหวินซี คนนี้ใครน่ะ เอ๊ะ ฟึบ เอ๊ะ ปกติแล้วพี่ก็เป็นคนไม่สุงสิงกับใครนี่นา แต่ทำไมกับเขา เออ <laughs> เสี่ยวชือ อย่าพูดเหลวไหลสิ ฉันจะให้เขารู้ไม่ได้ว่า ฉันเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง นี่นายไว้หน้าฉันด้วย ผมขอคิดดูก่อน สรุปแล้วเขาเป็นใครกันแน่ เออน่าเดี๋ยวกลับบ้านไป ฉันเล่าให้ฟังเอง นายกลับบ้านไปทำการบ้านรอก่อนนะ เด็กดีของพี่ เออ คือว่าเขาเป็นน้องฉันเอง น้องแท้ๆเลย อ๋อ น้องชายงั้นเหรอ แล้วทำไมน้องแท้ๆถึงยังไม่รู้ว่าพวกเราคบกันอยู่ล่ะ รับชมจบแล้วทุกคนอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมังงะสนุกๆ มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ